สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม วันนี้ก็มาพบปะกันเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ <coughs> จะมาขอขอบพระคุณ FC นะครับที่ทำให้ ช่องเล็กๆช่องนี้นะครับของบอยซังชวนยิ้มนะได้ เข้าสู่ 10,000 ซับนะครับ ตามที่ผมต้องการ ก่อนที่จะ สิ้นปีนี้เนาะเพราะว่า คือความคาดหวัง นะครับของผมเองก็ มีความคาดหวังที่ จะ ให้ช่อง นะครับเติบโตไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ได้ เร่งความเร็วนะครับเพราะว่า อย่างที่หลายๆท่านนะครับก็ทราบดีนะว่า ผมบอยซังชวนยิ้มเป็น ศิลปินตลก ตัวเล็กๆนะครับ แต่ <coughs> ความจริงตัวผมใหญ่นะแต่ว่า ผมกำลังจะเปรียบเปยว่าชื่อเสียงของผมนั้นแค่ เล็กๆนะครับ อยู่ในส่วนหนึ่งของสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับเป็นสมาชิก ศิลปินตลกนะครับที่อยู่ในสมาคมเนาะ <coughs> แต่ความจริงนั้นผมก็อยู่ในวงการ ตลกมานมนานแล้วนะครับแต่ว่าผม บางท่านถามว่าเอ๊ะ มาทำช่อง YouTube แล้วจะเติบโตไปได้อย่างไรนะครับ จะประสบความสำเร็จไปได้ขนาดไหน นั่นขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับคือผมว่ามันสำคัญทุกอย่างนะครับในการทำช่อง YouTube นะครับไม่ว่าแต่ทุกสิ่งทุกเรื่องเนาะ คือเอา สำคัญ <coughs> สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือ FC นะครับ สำคัญ เท่าที่จะสำคัญได้นะครับก็คือ FC นะครับที่เข้ามากด Subscribe กดติดตามนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Subscribe นะครับภาษาไทยเรียกว่ากดติดตามนะครับขอบคุณ FC นะครับที่ให้ความเมตตานะครับ ให้เกียรตินะครับเข้ามารับชมช่องบอยซังชวนยิ้มนะครับยังไงก็ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับผม นะครับแล้วที่สำคัญนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ช่องผมมาถึงตอนนี้10,000 ซับแล้วก็ 10,000 กว่าแล้วนะครับผมก็คือ FC ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับผมขอบคุณ FC น้องต้นข้าวทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผมขอ แคปภาพก่อนนะเพราะว่าสมัยนี้มันตัดต่อมันแคปภาพได้ไงนะครับ ก็ ถามว่า FC สำคัญขนาดไหนในการทำช่อง YouTube สำคัญมากครับผม สำคัญที่สุดนะฮะ ก่อนหน้านี้นะฮะ ประมาณสัก1 เดือน ที่ผ่านมาเนาะแค่เดือนเดียวนะฮะ FC น้องต้นข้าวเข้ามากดติดตามกด Subscribe กดถูกใจกดไลค์กดแชร์พูดคุยคอมเมนต์นะครับต่างๆนานานะครับ ร่วม 5,000 กว่าคนนะครับ 5,000 กว่าท่านเนาะก่อนหน้านี้ผมยังมี ผู้ติดตามอยู่ 4,000 ไปปลายๆนะครับ 4,000 ประมาณ 4 ผมจำไม่ได้แล้วแหละ นะครับประมาณ 4,000 4,600 4,000 ประมาณเนี้ย นะครับ 4,600 กว่าๆนะครับหลังจากผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับน้องต้นข้าวเนาะได้พูดเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับเด็กน้อยคนนี้นะครับเด็กที่มีความสามารถนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยน้องเป็นคนเก่งนะครับเป็นคนกตัญญูนะครับเป็นคนที่รับผิดชอบนะครับในด้านการ เรียนในการแสดงในการร้องเพลงต่างๆนะครับก็ทำให้ <coughs> พี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศนะครับ FC ทั่วโลกนะไม่ใช่ทั่วประเทศนะครับทั่วโลกโดยซ้ำไปนะครับผม เข้ามาดูคลิปชื่นชมนะครับทั้งที่คลิปผมก็ไม่ได้มีน้องต้นข้าวมานั่งอยู่ข้างๆไม่ได้ไปถ่ายอยู่หน้าเวทีกับน้องต้นข้าวไม่ได้ไปอยู่ถ่ายอยู่ข้างล่างหรือหลังเวทีกับต้นข้าวนะครับ เป็นคลิปที่ผมนั่งคุยคนเดียวนั่งคุยกับ พี่ศักดิ์ นะครับอดีตพิธีกร พี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับไปได้2คลิปแล้วนะครับก็ประมาณนั้นแหละเนาะก็พอดีว่า FC ให้ความสนใจผมไม่ทราบว่า FC จะให้ความสนใจผมมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่เท่าที่ผมรับรู้ได้ก็คือ FC ให้เกียรตินะครับในช่องบอยซังชวนยิ้มนะครับให้เกียรติทุกๆท่านเลยนะครับ FC ขาประจำ FC ขาจรนะครับแวะไปเวียนมาเนาะแล้วก็ FC ตั้งแต่คนที่1นะครับ คนที่1นะครับขอบคุณครับผมไม่ทราบว่าคนที่1ยังรับชมผมอยู่หรือเปล่า นะครับคนที่1นะถ้าตอนที่ผมทำ YouTube ใหม่ๆนะครับเมื่อสัก5ปีที่แล้วนะครับ5 ปี 6 ปีแล้วแหละเนาะYouTube ที่ช่องนี้นะช่องที่เป็นทางการนะ แต่ว่าช่องอื่นๆก่อนหน้านู้นนะครับเมื่อสัก 7-8 ปีก่อนก็เคยทำลงไว้แต่ว่ามันอันนั้นผมไม่ได้มีเมลไงไม่ได้เก็บเมลไว้นะครับแล้วก็ เป็นช่องนี้เป็นช่องที่ผมทำจริงจังมาตั้งแต่เมื่อ 5-6 ปีก่อนนะครับมาประสบความสำเร็จเอาเมื่อปี ที่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้มีรายได้เนาะปีที่แล้วนะครับเพิ่งมามีรายได้ปีเนี้ยนะครับปีเนี้ยมีไปแค่ครั้งเดียวเองนะทุกคน มีรายได้ไปแค่ครั้งเดียวเองแค่ไม่กี่บาทนะครับ <laughs> พอดีได้ น่าจะได้ ร้อยเหรียญนี่แหละนะครับแรกครั้งแรกเนาะเมื่อสักเดือนอะไรนะเดี๋ยวเดือนเมษาหรือไงเนี่ย นะครับผมก็นำ เงินส่วนนั้นมาซื้อ ขนมนมเนยหรือว่าแบ่งปัน เลี้ยง น้องๆเพื่อนๆทีมงานนะครับ ในคลิปที่ผมไปจังหวัดเพชรบุรีนะไปเล่นตลกนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็ผมก็ทำมาเรื่อยๆนะทุกคนนะครับ FC ก็ดูบ้างไม่ดูบ้างนะฮะดูหลัก100 200หลัก10ผมก็ลงนะฮะลงทุกวันทุกวันจนมาวันหนึ่งเนาะคลิปของ กระแสของน้องต้นข้าวนะคลิปแรกของผมนะแล้วก็ทำให้ FC รับชมเยอะจนเป็นพิเศษนะครับจนผมตกใจนะฮะแบบ ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะจะคุยเรื่องน้องต้นข้าวพอคลิปที่2ผมก็เอ๊ะลองคุยอีกคลิปที่ผมไปถ่ายอยู่ที่ทุ่งนาหรือเปล่าประมาณนี้แหละทุกคนย้อนเข้าไปดูได้นะ ถ้าใครคิดถึงคลิปแรกๆที่ผมคุยเกี่ยวกับน้องต้นข้าวนะ ผมก็พูดคุยไปเรื่อยนะครับ จน FC เนี่ยเข้ามาติดตามนะครับเข้ามากดติดตามผมนะครับให้กำลังใจผมนะฮะ ไม่มากก็น้อยเนาะก็รับชมกันไปนะครับตามประสาของผมนั่นแหละนะครับก็มีหลายคนเพื่อนๆถามว่าเอ๊ะ เอาเรื่องอะไรมานั่งคุยนักหนา20กว่านาที10กว่านาที20นาทีพูด ได้ตลอดนะครับพูดไปเรื่อยนะครับพูดไม่มีหยุดไม่มีหมดอะไรเงี้ยนะผมก็ยังมาคิดในใจนะครับนึกถึงตัวเองนะว่าเอ๊ะเรา เราไปเอาคำพูดมาจากไหนว่าอะไรเงี้ยเรา พูดคนเดียวได้ถึงขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยทั้งที่ตอนที่สมัยตอนเล่นตลกนะก็ ขึ้นบนเวทีคนเดียวก็ไม่ได้พูดนานขนาดนี้นะมันก็จะมีเพื่อนๆขึ้นมาช่วย support ในการคุยในการพูดนะครับ เหมือนผมคุยกับพี่ศักดิ์นั่งคุยกันอย่างเงี้ยเนาะก็มันก็มีอะไรคุยไปเรื่อยไงมันไม่หมดเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแต่คุยคนเดียวอ่ะนะครับถ้าคุยไม่เก่งจริงก็หมดนะครับมันก็สุดทางตันอ่ะไม่มีอะไรที่จะพูดจะคุยนะครับ นะครับนี่แหละ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการ ทำให้ผมได้ยอด sub 10,000 sub ขึ้นไปแล้วนะครับก็แต่ผมจะเดินหน้าสู้ต่อนะครับไม่ว่า FC ท่านไหนที่จะถอยออกไปนะครับหรือจะไม่ดูแล้วหรือ FC ท่านที่ดูบ้างไม่ดูบ้างนะผมก็ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับผม นะที่เนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยเนาะ FC นั่นแหละนะครับสิ่งที่สำคัญที่สองก็คือ การลงคลิป การอัดคลิปนะครับเราต้อง ลงแบบ สม่ำเสมอนะผมเคยคิดนะทุกคน ผมยังคิดอยู่เลยว่าผมเห็นบางคนนะ เขาลงแบบ ลงวันหนึ่ง2คลิป3คลิปเนี่ยซึ่งผมไม่สามารถจะทำได้แบบนั้นนะครับเพราะผมไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาพูดมาคุยนักหนานะแต่ว่าคลิปอย่างที่ อย่างสมมุติว่าผมตามน้องต้นข้าวไปถ่ายอะไรนู่นนี่นั่นนะนั้นเนี่ยลงได้ทุกวันนะวันละ2คลิปก็ลงได้นะ 2-3 คลิปแต่ผมทำไม่ได้นะเพราะว่าผม เวลา นะครับเป็นส่วนตัวแบบนี้มัน ก็จัดสรรปันส่วนนะในการเอามาพูดนะครับ ไม่ได้มีเวลาที่จะ ไปทำ YouTube แบบ 100% นะผมยังต้องทำงานอย่างอื่นประคองไปด้วยนะทุกคนก็ ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า YouTube ทำไปถึงวันข้างหน้าต่อไป FC จะดูผมอีกขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับทำวันนี้ให้ถึงนะครับทำให้ถึงทำให้ดีนะครับ อย่า หยุดอย่าสุด นะครับในช่วงเวลานี้นะครับกระแส การรับชมของ FC นะครับล้นหลามเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำ ตามที่ FC ต้องการนะครับคลิปไหนที่เราเกิดมาจากคลิปแบบไหนอะไรยังไงเราก็ทำคลิปแบบนั้นนะ ต่อให้ผมไม่ได้นั่งคุยเรื่องน้องต้นข้าวนะครับคุยเรื่องอื่นนะ FC ท่านชอบดูแบบนี้ก็ชอบนะครับผมว่าหลายๆท่านก็ชอบดูแบบเนี้ยนะฮะหรือว่าผมไปถ่ายนอกสถานที่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ FC ยังให้ความเมตตารับชมผมนะเพราะฉะนั้นความสำคัญลำดับที่2ก็คือการถ่ายคลิป ขยันที่จะเอาคลิปมาลงนะครับผมก็ทำให้ FC ไม่ ไม่หายไปไหนอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเนาะก็เหมือนใจเขาใจเรานั่นแหละเหมือนผมดูช่องคนอื่นนั่นแหละนะความจริงอ่ะผมอยากจะลง2วัน1คลิปด้วยซ้ำไปผมอยากจะให้ FC อ่ะดูคลิปเนี่ยให้เต็มอิ่มนะครับหลายๆท่านยังไม่ได้ชมเนี่ยให้ดูเต็มอิ่ม เต็มอิ่มเต็มอิ่มแต่ว่าผมก็ยังเชื่อว่า FC ที่รอชมผมรอดูผมอีก วันละคลิปวันละคลิปก็ยังมีนะครับมันก็ นานาจิตตังเนาะชอบใครชอบมันนะครับผมก็เหมือนกันผมดูคลิปคนอื่น ผมก็อยากให้เขาลงทุกวันเหมือนกันนะทุกคน มันก็แปลกนะครับมันไม่ใช่ว่า บางคนลง2วัน3วันทีนะ อย่างช่องใหญ่โอเคเข้าใจนะครับช่องลงทุนช่องใหญ่ๆเงี้ยช่องคนติดตามเป็นล้านอย่างเงี้ยนะอันนี้ผมเข้าใจได้นะครับช่องที่เขาทำเป็นคอนเทนต์จริงจังเหมือนช่อง My Minute อะไรเงี้ยนะ My Minute อะไรเงี้ยนะหลายๆช่องเนาะเขาก็มีการลงทุนนู่นนี่นั่นเป็นธรรมดานะครับก็ต้องรอเวลาที่เขาจะตัดต่อคลิปนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ นั่นแหละสิ่งที่สำคัญนะครับก็อย่างที่บอกนะครับการ ทำให้ FC เข้ามาติดตามเข้ามากด Subscribe นะครับกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้สำหรับผมถือว่าเยอะนะครับ 10,000 ซับนี่ถือว่าเยอะนะฮะ ช่องขนาดช่อง Facebook ผมนะเมื่อก่อนนะผมไม่เคย ผมคิดว่าไม่ได้มีความสำคัญนะกับการเล่น Facebook นะทุกคนเมื่อก่อนนี้ผมมีเพื่อน มันคือ Facebook ก็มันจำกัด 5,000 คน ใช่พอเต็มปุ๊บมันก็ ใครมาขออะไรไม่ได้แหละนะครับแต่ตอนยุคหลังๆมาเป็น 5,000 คนแต่มีการกดติดตามได้เพิ่มเติมอะไรเงี้ย แต่ <coughs> ตอนหลังมาผมลบทิ้งเยอะแยะเลยเนาะบางทีคนเราไม่รู้จักนู่นนี่นั่นแต่ว่าพอมาทำโซเชียลจริงจังเนี่ยเราต้อง รับนะครับ บางทีเราก็ไม่ได้รับหมดนะใน Facebook อ่ะไม่หมดหรอกครับบางทีเราก็ดูว่ามีตัวตนไหมหรืออะไรยังไงก็ไม่ได้มั่วนะครับแล้วก็มีเพจนะครับเพจนี้รับได้ไม่จำกัดนะเข้ามาติดตามได้ไม่จำกัดนะครับยังไงก็เข้าไปติดตามในช่องเพจผมด้วยก็ได้เนาะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งตรงนั้นผมได้เพิ่งผมก็ไม่ได้ลงเท่าไหร่เยอะแยะนะได้เพิ่งได้8เหรียญก็กว่าเองนะทุกคน <laughs> ผมก็ลงไว้งั้นนะผมมีแฟนเพจนะเป็นเพจชื่อบอยซัง FC นะแต่ผมว่าจะเปลี่ยนอยู่เดี๋ยวให้ครบกำหนดก่อนผมจะเปลี่ยนเป็นบอยซังชวนยิ้มนะฮะ Facebook ก็บอยซังชวนยิ้มเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับช่อง YouTube เหมือนกันเลยเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับช่องดำช่องตอตอก็เหมือนกันนะครับ ก็ช่องตอตอก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่หรอกทุกคนก็ดูไปบ้างอะไรบ้างเพราะว่าผมจะเน้นที่ YouTube ในการทำช่องของผมนะครับ ซึ่งที่ผมเน้น YouTube เพราะอะไรไหมเพราะว่าผมมีรายได้จากการทำช่อง YouTube แล้วการันตีแล้วว่ามีรายได้แน่ๆนะครับมีเงินเดือนเข้ามาแน่ๆผมก็เลยทุ่มเทนะครับกับการนั่งอัดคลิปกับการพูดคุยกับ FC นะครับโดยการอัดคลิปผ่านลงช่อง YouTube เป็นหลักนะครับส่วนทางเฟซทางเพจอะไรผมก็ไม่ได้เป็นหลักมากมายนะครับก็ยังไม่มีคน ไม่ใช่ยังไม่มีคนติดตามคือคนติดตามมีนะครับ ตอนแรกติดตามพอดูไปดูมา คนหาย2คน3คน ก็อาจจะเป็นเพราะผมไม่ค่อยได้ลง ช่องแฟนเพจเท่าไหร่นะครับก็ผมก็จะมาเน้นนะครับ นั่นแหละสิ่งที่สำคัญนะฮะสำคัญที่1แฟน FC นะครับแฟนคลับของ ผมเองแล้วก็ FC ของน้องต้นข้าวเองนะครับก็มาให้การสนับสนุนแล้วก็ FC เก่าผมนะฮะตั้งแต่ยุคคนที่1คนที่2ที่3จนมาถึงปัจจุบันนะครับนะสิ่งที่สำคัญนะสิ่งที่สำคัญที่2ผมก็พูดไปแล้วนะเรื่องการอัดคลิปเนาะแล้วก็ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเวลานะครับการใช้เวลาในการนั่งอัดคลิปนะครับเราต้องใช้เวลาเราก็ต้องเตรียมการนะทุกคนเตรียม นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้เยอะแยะหรอกนะครับกล้องไฟ นะครับ แล้วก็ เก้าอี้นั่งนะฮะจัด มุมนะครับอาจจะเป็นมุมเดิมๆนี่นะครับทุกคน นี่นะครับเห็นไหม ขึ้นไปที่ 10,200 อันนี้หน้าบ้านฮะแต่ถ้าหลังบ้านน่าจะเกินนะครับทุกคน นะบอยซัง ชวนยิ้มนะฮะสมาชิกตลกไทยนะฮะผู้ติดตามนี่นะครับก็มีช่องต่างๆนะที่ทุกคนได้เห็นนะที่ผมลงคลิปไปนะครับก็เนี่ยการให้การสนับสนุนจาก FC ของน้องต้นข้าวนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยว แม่มันไม่ใช่โทรศัพท์นะแท็บเล็ตนะเลื่อนเงี้ย <laughs> มันรูดไม่ได้นะทุกคนอ่ะนั่นแหละตามที่ ทุกคนได้เห็นนะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ให้ความสำคัญในการรับชมคลิปนะครับแล้วก็รับชมโฆษณาด้วยนะครับท่านที่ดูคลิปผมก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นเนาะยังไงก็อย่าเพิ่งกดข้ามนะครับก็ดูไปก่อนนะ ดูโฆษณาดีๆไปก่อนนะก็รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจากโฆษณานั่นแหละนะครับ เขาเรียกว่า หลักการเดียวกันนะทุกคนทำช่อง YouTube เนี่ยนะครับหลักการเดียวกันกับ รายการทีวีนะครับรายการทีวีที่มี โฆษณาหรือละครนะครับ ถ้าใครเคยดูละครนะครับละครไม่ผมยุคหลังๆปัจจุบันผมไม่ได้ดูเลยนะผมก็เลยไม่รู้ว่าคือละครเมื่ออดีตผมเคยดูละครมันจะมีอยู่4ตอนฮะ พอดูไปตอนที่1ปุ๊บมันก็จะคั่นโฆษณานะครับคั่นเสร็จแล้ว นะครับโฆษณา4ตัว5ตัว6ตัวก็ว่าไปเสร็จแล้วปุ๊บเข้ามานะครับแต่ปัจจุบันก็อาจจะมีนั่นแหละนะครับนั่นแหละช่วงโฆษณา1 2 3 4อยู่ในช่องอยู่ในช่วงนะครับก็คือเป็นการมันเป็นหลักการเดียวกันกับ YouTube นี่แหละนะครับผมก็มีรายได้จากช่อง YouTube โดยการโฆษณานะครับโฆษณาก็มีรายได้จาก พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับทั่วโลกทั่วประเทศนะได้เห็นสินค้าเนาะแล้วก็ได้รู้จักสินค้าแล้วก็นะครับมันก็เป็นหมุนเวียนไงทุกคนนะครับผู้จัดนะครับก็คือบริษัท YouTube นะผมก็เป็น partner หรือว่าเป็นพนักงาน YouTube นั่นแหละนะครับ คือที่สำคัญเลยผมจะขยันหรือไม่ขยันก็ อยู่ที่ผมนะถ้าผมขยันอัดคลิปลงคลิปก็มีรายได้นะครับ ถ้าไม่ขยันไม่ลงคลิปนะครับก็ไม่มีรายได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมก็ต้องสู้นะครับสู้จน ให้ยอด sub ไม่รู้จะถึง 20,000 30,000 50,000 7-8 หมื่นหรือแสนเมื่อไหร่อันนี้ผมไม่ทราบได้นะครับอยู่ที่ ความต่อเนื่องของผมเองนะครับเดี๋ยวก็แล้วก็อยู่ที่ FC นะครับช่วยแชร์นะครับแชร์ก็ได้นะทุกคน แต่ผมก็ยังไม่เคยรู้นะว่า ช่อง YouTube นี่เราสามารถแบบ ไปเห็นของคนอื่นนะที่แชร์ของผมเนี่ยแต่ผมมาแชร์เองอะผมรู้นะครับอยากจะเห็นที่คนอื่นแชร์ให้อะไรเงี้ยมันเป็นยังไงเนาะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีเงินใช้ FC น้องต้นข้าว FC บอยซัง FC ของ น้องไรอันนะครับที่FC ของน้อง อะไรนะออนอรดีนะครับFC ของตลกทุกท่านนะครับทั่วประเทศนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยเงินทองนะครับคลิปหน้าไว้พบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม